And I can't wait so we can break apart the
โยซ่าสวัสดีครับนี่อยู่ช่องฟอร์แกนะครับแล้วอยู่กับผมเดิมมิสเตอร์ฟอนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Slam Dunk EP ที่3นะครับผม วันนี้เราไปแข่งรับเชิญใครครับเนี่ย
ผมชนะ
อย่าลืมติดตามช่องเขาด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ทำคลิปอ่ะยังไม่ทำเลยไม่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 
อ๋อ นี่คืออาแซมมี่นะครับผม ใคร
มีคนเปิดถึงแล้ว ไปไปไปเริ่มเริ่มเถอะ
เริ่มเห็นเขาบ่นว่าไม่ชวนสักทีผมเลยเชิญเขามาเล่นด้วยนะฮะ เอาหายแล้ว
ไม่หาย
โอ้โห ทำไม เริ่มสักที
ไม่นานไม่นาน
กล้วยกล้วยกล้วย เจอกล้วยแกอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วเจอกล้วยอ่ะเปลี่ยนมั่ง ผมก็จะเล่นตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมอาแซมมี่เขาถนัดอาคาเดะนะฮะ
เหมือนกัน ฮะฮะเอาใหม่พูดใหม่อีก
ว่าผมถนัดตัวนี้ฮะผมถนัดโองูเละนะครับผมอาแซมมี่ก็ถนัดคาอาเดะฮะ
เอาใหม่ดิพูดชื่อใหม่
อ๋ออาแซมมี่เขาถนัดลูคาว่าฮะ
ลูกค้าว่าอะไร
ลูคาว่าอาคาเดะฮะ
โอ้โห โอ้ตายแล้วชื่อ
คาผมมันสลับมันสนุนสลับสนุน
ใครสลน
มันสลับสนุน
สนับสนุนคาเอเดหนอ
อ๋อเจอทีมไอ้โง่อีกแล้ว
ไหนอะไม่เห็น
เอา ก็พวกใส่เสื้ออย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนผิดคนแล้ว
นาแซมมี่รับบอลอีกแล้วเยี่ยมสวยงามครับผมโชว์ให้เด็กมันดูก่อนนะฮะ
อืม โอ้โห
โชว์ให้เด็กมันโอ้โหโชว์ให้แซมมี่ดูฮะแล้วแซมมี่ก็ dunk โชว์ครับอาแซมมี่ dunk โชว์ครับผม สวยงามครับสวยงาม
หลาคือ
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม
บล็อกเลยบล็อกเลยบล็อกบล็อกบล็อก
ไม่ โอเคแซมมี่โชว์ให้เด็กมันดู
ได้อีกแล้วเหรอ
เออ ก็คนเป็นรับเนี่ย dunk โชว์ให้เด็กมันดู สุดยอด สุดซึม ไม่ อิสุซึมไม่ อย่าทักมาได้ไหม
โอ้
ฉัน
เขาทีมจริง
โอเคอาแซมมี่รับได้เอาแซมมี่โชว์ให้เด็กมาดูอ้าว
ๆอีกแล้ว อ่า ไม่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 
โชว์ให้เด็กมาดูแล้วอ้าว
เขาส่งแล้วคุณฟ็อกซ่าเตรียมบล็อกซี่บล็อก อีกแล้ว
นี่
ทำไมเราเจอกับทีมที่เขาเล่นไม่ได้เรื่อง
อืม ดูฝั่ง
น่ารู้ว่าเราจะไม่พูดเห็นไหม
แซมไม่พูดทำไมอ่ะอ่อนให้เขานิดหน่อยอ่ะให้เขาได้คะแนนมั่ง
อืมใช่ไหม
นี่
นี่
หล่อเท่ครับผม
หลับเฮ้ย คุณบ็อกซ่าบล็อกบล็อกบล็อก
บา
อ่า
ย
ไม่น่าพูดเลยนะ
แพ้ซิดบี
เอ้า
น่าใจไม่รับอ่ะ
คุณบ็อกซ่ายืนนิ่งตัวแข็งเป็นหินเลย
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวดูนะทุกคน
นี่
ไม่
ทำไมผมก็โดดปัดไม่ได้อ่ะ ทำไมผมก็โดดปัดไม่ได้อ่ะ
ใจเย็นใจ นี่นี่ ไม่ไหวแล้ว โกรธทีมนี้แล้วไม่ไหวแล้ว
นี่หล่อเท่ผมหล่อเท่
นี่
หล่อเท่เป็นกระตังไหมฮะ
ชึบอื้อหือ
อือหือ
ตามไม่ทันหรอกโอ้โห
ได้บอลสักที
เรานำอยู่เรานำอยู่
นี
สวยงามนะ
่ เราแบบ ทีมเราเทพ ทีมขาววันอ่อน
เทพมากๆเอ้า
ไม่น่าพูดเลย
ปัดไม่ได้
ปรับอะไร
ปัดปัดปัดบาสปัดบาส
อ๋อ เอาสวยสิฮะอะไรแหละคุณปัดอะไรฮะ
โอ้เสีย
เอ้ยช่วยได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
รับ เอา โชว์ให้เด็กมันดูกันโชว์ให้เด็กมันดู
อืม
ว่าทีมเรามันเทพ
เทพแค่ไหน
เทพหรือเพจนะฮะได้ยินเป็นเพจแค่ไหน
นี่
เอา
อ๋อโดน
อด เอาแซมมี่อดตีฉ่ำชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะนั่นมันคุณ ของผมมันคือเปลี่ยนมือเลยอะ
เลยาบเลยาบเหรอ
อืมเลยยับอะ
<laughs> อ๋อขนมเลยับใช่ไหมฮะขนมเลยับ
โอเค <sighs>
<laughs> ตูม
อืม
สวยงามครับ
ไม่มีใครมากระโดดบล็อกอะไม่ยังโชว์ skill เปลี่ยนมือไม่ได้เลย
กำแพง500เลย กำแพงหน่อยโชว์กำแพงดิ
นี่อะบอลมาบอลบอล thank you ฮะ เอาขึ้นไป
เอา สวยงาม ส่งมาส่งกลับไม่โกงฮะเอ้ยที่ทำใช้ที่ทำใช้
นี่เอามาเอามาเอามาเอา
ตีสามใช้ผม
เอา เดี๋ยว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  บล็อก
ไปตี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 
เอาสามใช้ไป
เอ้ยทัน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 ต้องทันต้องทันเวลานี้ต้องทันไม่ทันก็บ้าแล้ว1 วิวู้ฮู้
ย่า
ชุดยอด มันมหัศจรรย์มาก
นี่แจ็คกี้บ้าง
พวกเราแข็งแกร่งที่สุดในโลก
พวกเราเก่งที่สุด เทสุดไปเลยแหละ
ยังไงอาแซมมี่ก็ได้ MVP อยู่ดีฮะ ไม่บอกก็รู้
<laughs> ยอดนักบล็อก
เนี่ย
ราชา steal ราชา shooter
เดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวไปตัดตอน
ดาวจิตตก
ตัดตอนที่สองเอ้ยไม่ได้เลยตัด ไปตอนรอบที่สอง โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รอบที่สองแล้วนะครับผมก่อนที่จะไปเล่นรอบสองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมไปติดตามช่องวัวพร้อมกินด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้ยังไม่ว่างที่จะทำคลิป ไม่ต้องเชิญใครไปเลย
เนี่ยเล่นตัวเหมือนเดิมครับผมเล่นดีละเจอ้วนนี้ทุกทีนะฮะโคงูเละแล้วก็รุคาว่าแล้วก็
เขาอยู่ช่องคุณเราดีแล้ว คนมันซ่อมไม่ได้แล้วอะมันก็อัดคลิปไม่ได้ไหมล่ะ
อาคางิ นะครับผม
ถ้าคอมซ่อมได้จะอัดคลิปได้ทันทีเลยนะฮะ
ถ้าคุณมีไหมนะฮะ
ถ้าคอมซ่อมได้ไม่เดี๋ยวใช้โทรศัพท์แทน
โอเค here we go นี่คนนี้เขาได้เสื้อแล้วนี่ว่า
ตอนนี้คลิปยังไม่อัดถ้าคอมซ่อมได้อัด100%
เยี่ยม
วงเล็บถ้าคอมซ่อมได้นะ
วงเล็บเราคอมซ่อมได้ เดี๋ยวขึ้นเลยวงเล็บเดี๋ยวคอมซ่อมได้
วงเล็บถ้าคอมซ่อมได้
อาแซมี่
ที่เราเจอมิกด้วยแหละทุกคน
ไหนนะ
เพื่อนเราเองฝ่ายตรงข้ามอ่ะที่เล่นโงคูเละอะตัวเหมือนคุณอะ
อ๋อ อาแซมี่อ่ะเอ็งเรื่องผิดตัวอีกแกอ้าว ไอ้อ้วนเลยว่ะเอ้าทำไมรอบนี้ไม่ใช่อาแซมี่อ่ะ
โอ้โห
ไอ้อ้วนแน่นายทำให้เราผิดหวัง
ถ้าเป็นผมป่านนี้คงแบบชนะแล้วเอ๊ะคงจะปั่นได้แหละ
ไอ้อ้วน
เรารู้แล้วเราจะส่งให้ใครเอา
ส่งให้ฉันดีกว่า
เราส่งให้ผิดคนแล้วหรือเปล่า
เราต้องส่งทูโค้ด
เราต้องส่งให้เรานะนาย
เราสิเอา
ขอบคุณมากเลยเราขอบคุณ
นาย นาย
ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ย
โดนบล็อกแล้วอะ เอาแซมมี่ไปทำอะไรเขาให้เขาบล็อกคุณอะ
สรุปนะไม่ต้องส่งให้ใครหรอก
เดี๋ยวเขาจะเกมเฮ้ยเกมบั๊ก เฮ้ยเกมบั๊กทำไมรอบนี้เกมบั๊กอะฮะ นี่ไม่บั๊กอะไม่บั๊กอะ ไม่ เอา เอา ไม่
นี่ สเต็ปนินจาฮาโตริ โอ้ยอีกแล้ว
มาส่งให้ฉันดีกว่า ไอ้อ้วนไปรับเลยว่ะ
แต่ต้องส่งให้เรา นะ
ไงส่งให้ฉัน น่ะ
ไม่
นายต้องส่งให้ฉัน
นี่นายดูเรานะนายนายจะอึ้งทันทีเลยนะนาย
อึ้งมากเลยโอ้โห อึ้งมากเลยโอ้โห
อึ้ง
บล็อกเต็มเต็มหน้าเลย
ทำไมเขาบอกเราได้อะ
ก็มันมีไอตัวอ้วนเหมือนกันไง ไอ้อ้วนส่งให้ฉันดีกว่านะ
นายต้องส่งให้เรานะนาย
ฉันดีกว่า ไอ้อ้วนบอกไปส่ง
ไม่อะ
เฮ้ยทำไมอยู่ดีคะแนน <laughs> โอ้ยทำไมฝั่งเราได้คะแนนแค่นี้
ฝั่งนั้นได้10แล้ว
ดูฝั่งเราสิโอ้ my god
คุณต้องส่งให้ผมนะทีมชนะแน่
ไม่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 
<laughs>
น่า สองคะแนนแรกที่ผมทันนั่นนะฮะผมทำ
นี่
ไหนโชว์ดิ โชว์ดิโชว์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 
นี่ โชว์ โชว์ให้เด็กเขาดู
เออ
นี่
คุณเพิ่งทำได้1แต้มนะผมทำไป2แต้มแล้วนะ
นี่ผมทำได้สองแต้ม
ไม่ไม่ใช่
โยนรอบนึงมาโยนรอบนึงมานับสองแต้มนะ
ไม่ใช่ไปถึงคุณโยนไป1ครั้ง
อ๋อ
เดี๋ยว <laughs> เอาได้บอลแล้วอ้าว
นี่ เฮ้ยผม
อ้าว อ้าวตีนะตีนะไอ้อ้วนไอ้อ้วนนายไม่ช่วยฉันเลยอ่ะ ทำไมทีมเราไอ้อ้วนกระโปงจังวะปกติไม่กระโปงขนาดนี้นี่
ไอ้ว่าถ้านายส่งให้เราทีมเราชนะ
ฉันดีกว่า เอาเซมี่ เรียนทีม
อุ้ยมุก มุกแม่นอยู่แล้วเนี่ย
เอาเลยเลยเลยโชว์โชว์โชว์ เร็ว เอา
ไม่น่าลืมโชว์เดียวเลย
เอาละมาแล้วมาแล้ว ตีสามชัย
มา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  นี่ใช่ใช่ใช่
ตีแชมป์ชัย
แต่ใครนะผมเอาจริงละ บอลบอล
สงสารเขาให้เขาได้เล่นมั่ง
thank you ฮะ เอาจริงละอืม
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเขาเล่นของเขา
นายมันอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้อีกแล้วเห็นไหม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 
เอา
นี
คุณทำให้เขาเจ็บปวดอ่ะคุณทำให้เขาไงหลังอ่ะ
่ เจ็บปวดไปถึงทรวงอก
เฮ้ย
พยายามอย่าให้เขายิงได้ไม่งั้นเราแพ้แน่
เอาแพ้อยู่แล้วล่ะเอา ไปรับไปรับเออเยี่ยม
ฮึบฮึบ
<laughs>
นี่ 15เหลือ3 แต้ม3แต้มไม่ตีเสมอแน่
เราต้องบล็อกให้ได้ไอ้อ้วนบล็อกไม่เป็นใช่ไหมเอาอย่ายืนนิ่งดิไอ้มิก
ไอ้นี่
มิกไหนวะ
อ๋อเล่นส่งได้นี่ ติกติกา
เฮ้ยนาย
เอา ต้องพูดว่าส่งให้เขาเขาถึงจะส่งให้เราตรงนี้
เร็ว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 เราต้องบล็อกให้ทันเราต้องบล็อกให้ทัน
แม่ทุกคนบอกเลยนะครับทุกคน
ไม่
ไม่เป็นไรฮะทุกคนคนเราผิดพลาดกันได้นะฮะ
แล้วใครมีตี้ช้ำใช้เนี่ย
สวยงามครับเรานำแล้วนำก็บ้าแล้ว
เร็วๆดำดำยำยำเฮ้ยเร็วรอบนี้เราต้องปัดเว้ย
นำนำนำ
ไม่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 
นำนำนำ
โอ้โหไม่มีใครมีตี้สามใช้เลยเหรอ เนี่ยคุณก็อีกคนอ่ะคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ รับ สวยงาม
คุณต้องทำอย่างนี้เออเนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละ เอาละ
นี่เขามีสามชัย
กระโดดพร้อมกันเลยนะประเด็น ฉันดีกว่านะฉันดูสนุกกว่า นี่
มีวิธีเดียวคือการ
ปัด
เสี่ยง ชูต3 แต้ม
เอาเลยเลย โอ้ ไม่ ทำไมทำกับผมแบบนี้ น่าแจมมี่อ่ะไอ้อ้วนมันไม่ช่วยเลยเลยไอ้อ้วนมันรับไม่เป็นมันบล็อกไม่เป็นด้วยไอ้อ้วน
เวลาคนเราผิดพลาดกันได้
เดี๋ยวทำให้ฉันผิดหวังมากๆ
โอ FPP
ไอ้อ้วนอันเดียวอันดับที่สาม
เราหายไปแล้วนะฮะทุกคน
อะไรยังอยู่ยังอยู่ แล้วยังไงอาแซมมี่ก็ยังเล่น คาเอเด
ตอนนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
อีกแล้ว
อาคางิอีกแล้ว
ชื่อคุณนั้นเนี่ยเหมือนเจอหลายครั้งนะ
ครับสมัย
เหมือนชื่อนี้เจอหลายครั้งนะตัวเอ็มเนี่ย ทำไมชอบเรียกคาเอเดะว่าอาเคเดะอาเคเดะมันชอบเรียกเป็นอาเคเดะเองอะ
ตัวเอ็มไหนเอา มาดิ ไม่ดิ
เฮ้ยเกือบแล้วอาแซมมี่เองเรื่องผิดตัว
<laughs> อีกแล้วโดนอีกแล้วคนเราผิดพลาดกันได้
เฮ้ยเมื่อกี้โอ้มันเหมือนกันวะ
คนเราผิดพลาดกันได้ ฝั่งนู้นมันถามเรื่องผิดไม่ใช่ฝั่งเรา
มิซึอิ อาคางิ โคงูเระโอ้ไมโลเระ
โคยุนคายุ
ไคงูเระ
นี่
นี่คือรอบที่3นะฮะ เอาแซมไม่รับไม่ได้ เธอไม่ผิดหวังตัวนั้นแน่นอน สวยงาม เปิดก่อนเลย
เพื่อนเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนเล่นเป็นดูดูแล้วรู้เลยว่าเพื่อนเล่นเป็น
ใคร
คนที่เล่นตัวอ้วนอ่ะ
เอา เขาก็โดดอะไร เอาโชว์ฮะ
เขาจะโดดบล็อกนะแต่ผมบล็อกได้พอดี
Very good ไม่ไอ้ ตัวปลอมผมเล่นอะไรก็ไม่รู้
ชึบชึบ
ถือสวยงามอะ
สวยงาม
ไม่ ตีต่อยก็ เอา
โห เขาเกือบจะอยู่เส้นสามแต้มแล้ว
นายคุณส่งให้ฉันมากกว่า น่าจะบล็อกก็บล็อกไม่ได้อีกทำไม
ใจเย็นๆจะบอกเพื่อนร่วมทีมเลยเหรอใจเย็น
น่าเขาตีต่อยกันแล้วน่ะโอ้เล่นใจนี่ก็ได้อย่าทำร้ายร่างกายกันเลย ทำไมต้องมาตบตีต่อย จิตใจคุณทำด้วยอะไรฮะ ไม่
จึ๊บ ปึ้ม
นี่ ว้าว amazing
Amazing
แพ้ซิลิ นี่
นี่ Amazing ปัดได้อีกแล้ว
ก็คุณไปกระทืบทำร้ายร่างกายเขาอะ
เดี๋ยวไม่ใช่เลย
คุณชอบเล่นเดี๋ยวตีนะตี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 ตูดโด่ง อ้วนอ้วนอ้วนฉันคุณได้ฉันเด็ก โอ้ไอ้อ้วนส่งให้ฉันดิ
แล้วจะเลือกอะไรได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
แล้วจะเลือกอะไรได้หรือเปล่า
เลือกแค่คนเดียว เอาเร็วเร็วเร็ว
ลิขสิทธิ์มาเต็มไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ ว้าว ดังเต็มหน้า มีแต่เขาคนเดียวที่ได้ MVP อ่ะ
ตอนผมพูดนี่คุณต้องเปิดเพลงลิขสิทธิ์ละเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์
เนี่ย ทำไมคุณได้แต่ MVP เนี่ยตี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 เลย
ไอ้อ้วนได้ไอ้อ้วน
นายเลือกฉันเถอะอ้าว ดังอยู่คนเดียวน่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ยังไม่บิวตี้สามชัยเลย
เขาเรียกว่าเล่นแบบเพื่อนร่วมทีม
ใช่เหรอ โอ้ยังไม่ได้หรือเปล่าเลยได้แค่เนี้ยได้แค่ครั้งเดียว น่ะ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 
<laughs>
อ้าวเรียบร้อยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้เอาโอ้โหอะไรสองคนเนี่ยโอ้ไปดีกว่า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมก็ให้เธอให้บอลฉันเถอะนะ
โห เรารู้นะนายส่งให้ใคร
โอ้โห เดินทางเล่นดีกว่า
สงสารคุณฟอกซ่า
You can see you right when we ตีต่อยเฮ้ย
สวยงามครับอ้วน
วืบ สวยงามครับผมทำให้เขาลงบอลเองฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งฮะตอนนี้โอ้โหวิ่งซิกแซกนะผมตอนนี้นะผมกระโดดนะครับผมกระโดดตามนะโดดตามทำไมก็ไม่รู้ กระโดดตามทำอีกอย่างก็ไม่รู้ จริงอะจริง โอ้โหไอ้อ้วน ทำให้เราผิดหวังมากๆเลย โอ้โหอะไรเนี่ยแต่ละคน อ้วนฉันเถอะโอ้โห เป็นคนเถอะนะ
อืมคุณก็เล่น
อย่าเล่นอะไรเนี่ย นั่นมันตัวปลอม ดังอยู่คนเดียวเนี่ย
ใจเย็น
แต่ที่ทำใช้จะได้แล้วแต่ไม่ได้สักทีเดินเล่นดีกว่าทำ
ๆทำเพื่อทีมไงทำเพื่อทีม
เพื่ออะไรเดินเล่นรอบสนามให้คนมัน report ด้วยนะ
อ่า
ถามเพื่อใคร
คุณฟอกซ่า
ไปดีกว่า
อ้วนฝาก
เอา
อ้วนนายอย่ารีบ
เย้เอาเร็ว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 ส่งมาทางนี้ทางนี้ส่งมาไอ้อ้วนไอ้อ้วนส่งมาเร็ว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 เอาเฮ้ยไอ้อ้วนเฮา
คุณฟอกซ่าไม่เตรียมรับบอลคุณฟอกซ่ากดกระโดดอยู่ผมส่งให้คุณฟอกซ่าไม่ได้ สวยแล้วเราก็ต้องไปเองแล้วแหละ อ้วนชุดสวย
ตีสามใช้ไม่เลยจะได้เนี่ย
ชุด
ตีสามชัยเอามานี่แหละตีสามชัยแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ยังเอาไม่ได้
ตี อ้าว เอาเขาได้เฉย
เหลือ9 วิสุดท้ายคุณฟอกซ่า
ทำ
เอาเลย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 
โคตรทำร้ายจิตใจ
เด้คุณฟอกซ่าชุด3 แต้ม
เดี๋ยวโอ้โห
นายส่งให้เรานายส่งให้เราเราจะโชว์ชุดสามแต้ม
ถ้า
ชี้ช้ำใจ
ตีช้ำไฉ
ชี้ช้ำใจ
ตีช้ำไฉแล้วฉันเหลืออะไรได้ไหม ขอให้เธออยากให้บอลนั้นไปโอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์
นะ
subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและอย่าลืมติดตามช่อง
เอบีบี
วัวผมกิน
อีกแล้วเหรออย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราจะมี
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกัน
Stay real till I.